สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กำลังรอรถไฟจะกลับบ้าน เลิกงานแล้วล่ะ วันนี้เลิกเร็วหน่อย พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน นั่งรถไฟไปประมาณ 20 นาที แล้วก็ไปต่อรถเมล์อีก กลับบ้าน สุดสายเลยล่ะเพื่อนๆ ก็โล่งดีนะ สุดสายละอันเนี้ย บ้านต้องต่อรถไฟ เอ้ย รถเมล์ไปอีก เนี่ย ต่อรถเมล์เนี้ยแหละ กลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว แถวแถวบ้านยังไม่ถึงบ้านหรอก ต้องเดินอีกประมาณ 150 เมตรน่ะ ประมาณนี้แหละ วันนี้ดีหน่อย ฝนลมไม่มี ปกติเมื่อวานนะ ขากลับนี่อย่าให้พูดถึง ถ้ากางร่มก็ร่มไปเลยอะ อย่ากางเสียดีฝ่ากางก็พังเปล่าๆ ใส่เสื้อกันฝนเอากันหิมะ กับลูกเห็บอะตกเมื่อวานอะ วันนี้โชคดีหน่อย ขากลับไม่เปียก ปกติเปียกเป็นลูกหมาเลย เห็นไหมไม่ค่อยมีคู่มีคนนะ คนเขาก็อยู่แต่บ้านกัน ลงรถเมล์ก็เดินโดดเดี่ยวเดียวดายอดูลไป ดูพระอาทิตย์ตกดินไป เดี๋ยวกลับไปยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เดี๋ยวไปถามท่านชายดูซิว่าจะกินอะไรเย็นนี้ เอาเนาะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูซิจะกินอะไรกันดีเรา ได้แล้วจ้า มาม่าสิจ้า <laughs> โอ้ยเพื่อนๆ กินอะไรก็ไม่เหมือนกินมาม่านะ กินข้าวแล้วก็เท่านั้นน่ะ ตอนนี้ต้มมาม่ากันแล้วกัน ต้มมาม่าให้ฝรั่งกินวันเนี้ย ฝรั่งบอกไม่รู้จะกินอะไร กินมาม่ากันแล้วกัน เพื่อสบายเรางานใหญ่เลย กินมาม่าต้มยำก็แล้วกัน <laughs> เนื้อเพื่อนๆ มีผัวไม่รวยก็ต้องกินมาม่านี่ละ ยามเย็น พูดเล่นนะ <laughs> ทักทายกันสนุกสนานไปเนาะ เลิกงานแล้วก็อารมณ์ดี ถึงอากาศจะไม่ดีเราก็อารมณ์ดีได้ ใช่ไหมเพื่อนๆ โคโรนาถ้าไอโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ ยิ่งอยู่บ้านก็ยิ่งเบื่อนะ หน้าก็ใหญ่โตไปใหญ่ไปโตเลยเดี๋ยวนี้ อยู่บ้านจริงๆน่าจะสวยนะ น่าจะประทินโฉมให้ดูดี ไม่ค่ะไม่ อ้วนจะเดินออกจากประตูบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย ใหญ่แข่งกับประตูบ้านแล้วเนี่ย ต้มมาม่าเมาหมอยหอยสัง ตอกไข่ใส่แล้ว ต้ม ให้ฝรั่งกินนะง่ายๆนะ ของพี่ไทยต้องมีผักของพี่หลังไม่ต้อง ของพี่หลังใส่ไข่อย่างเดียว ไม่ยากไม่เย็น ถามกินอะไรไม่รู้จะกินอะไร เดี๋ยวบอกให้เมนู <laughs> เมนูนี้ยากด้วย ต้มน้ำให้เดือดแล้วโลกไข่ลงโลด มีอะไรอะไรก็ใส่ลงไปโลด นะเพื่อนๆ ไม่รู้จะกินอะไรกินแต่ข้าว เอาไว้เดี๋ยวมาเม้าท์มอยหอยสังกันใหม่ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกัน